Sao Kalasin Phadthin ค่ะ นี่คือเด็กวัยรุ่นนะคะ เกิดที่มาเรียนขับเรือใบค่ะ คือต้องเรียนแบบเรือใบเล็กๆอย่างนี้ก่อน ทิศทางลมแล้วก็เรียนการจับการวิ่งของเรือในการแบบว่าจะหันเรือใบไปทางไหนดี ถึงจะวิ่งไปทางไหนได้ตามทิศลมนะคะ ต้องมาฝึกมาเรียนก่อนค่ะ ขับเรือใบนี่จะยากกว่าขับเรือที่เป็นมอเตอร์นะคะ ถ้าเรือที่เป็นมอเตอร์ก็ขับง่ายเหมือนรถยนต์ แต่ว่าถ้าเป็นเรือใบ เราก็ต้องเอามอเตอร์คือเอามอเตอร์เรือขึ้น แล้วก็เอาเรือใบขึ้นมา แล้วก็ให้มันเหมือนต่อต้านกับทิศทางลมอะค่ะ เรือจะได้วิ่งแล่นได้ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมค่ะ